สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ โปรโมชั่นเดือนเกิดเบนนะคะ เดี๋ยวเบนจะทำโปรโมชั่นของ Dr.JiLL นะคะ จะมีราคาพิเศษแถมตุ๊กตาลิขสิทธิ์แท้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าดูข้อมูลที่จบคลิป ห้า นาทีนี้นะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นของ UNC ด้วย เบนข้อที่หนึ่งเบนยังต่อโปรโมชั่นของบริษัทให้ปกติหนึ่งขวด
คอลลาเจนจะลดลงหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเมื่ออายุสามสิบ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ
ปีขึ้นไปปกติแล้วคอลลาเจนจะสร้างมากขึ้นในวัยเด็กพออายุเริ่มมากขึ้นจะเริ่มสร้างลดลงทำให้ผิวอ่อนแอขาดความกระชับผิวแก่ง่ายเกิดริ้วรอยก่อนวัย
ก็ยังลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าอยู่แล้วอยู่ที่หนึ่งขวดเก้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมคะ แต่เป็นโปรที่เบนจะจัดร่วมรายการที่แถมตุ๊กตาลิขสิทธิ์แท้นะคะ
มีการวิจัยนวัตกรรมคอลลาเจนหนักขึ้นมาอยู่ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
ก็ตุ๊กตาตัวหนึ่งอ่ะ ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะคะอ่ะให้ดูก่อนนะ
อย่างเช่นตัวคอแฟกรีมัสเตอเรจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เป็นอย่างดีผิวก็จะดูนุ่มฟูกระชับทดแทนคอลลาเจนที่ขาดหายไปนั่นเองครับ
ให้ภาพจากโทรศัพท์นะคะ แล้วก็อย่างเช่นอย่างเงี้ยจะเป็นตุ๊กตาหุ่นมือมือสอดเข้าไปได้ตัวหนึ่งก็ แปดร้อยเก้าสิบห้าบาท เพราะว่าเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ในห้างอยู่แล้วนะคะ มาแถมฟรีลูกค้า นะคะ นี่หมี นะคะอันนี้อันนี้เป็นของในหนังเรื่องสติทเนอะอ่ะโปรโมชั่นนะคะ ที่เบนจะจัดก็คือโปรที่หนึ่ง ก็จะเป็น Dr.JiLL Advanced Serum สองนะคะ Dr.JiLL Advanced Serum สองแล้วก็กันแดดหนึ่งนะคะ จะเป็นเซตสองเดือนเนาะก็จะลดเพิ่มด้วยนะคะ ก็คืออยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทจะส่งฟรีลูกค้าแคปนะคะ เพราะว่าเป็นโปรที่ ลดถูกกับบริษัทอยู่แล้วเป็นลดเพิ่มให้ด้วย แล้วก็แถมตุ๊กตาฟรีจะส่งฟรีลูกค้าคุ้มกับคุ้มอ่ะลูกค้าคิดว่าจะใช้สองเดือนพอดีก็จัดเป็นโปรนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ โปรโมชั่นที่สองซื้อง่ายๆเลยค่ะ ก็คือ Dr.JiLL Advanced Serum สามขวดนะคะ Dr.JiLL Dr.JiLL Advanced Serum สามขวด อ่ะสามขวดนะคะ ลดเพิ่มจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท จะส่งฟรีด้วยแถมตุ๊กตาด้วยนะคะ คุ้มกับคุ้มนะคะ เฉพาะวันนี้เนาะก็คือลูกค้ากดเครื่องคิดเลขคูณเอาเลยนะคะ ก็คือสามขวด สองพันเก้าร้อย บาทถ้วนไปเลย แล้วก็โปรที่สาม Dr.JiLL Advanced Serum สองนะคะ กันแดดหนึ่ง นะคะ แล้วก็บวก Dr.JiLL Anti Melasma หนึ่งเซตนี้คือ สี่พัน กว่าบาท จัดโปรที่ สองพันห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีโปรนี้คุ้มนะคะ เพราะว่า ใช้เป็นลำดับอะค่ะ ก็คือ Dr.JiLL Advanced Serum หนึ่งบวก Dr.JiLL Anti Melasma ลง แล้วก็ปิดที่กันแดดนะคะ เซตนี้คือเซตสองเดือนเหมือนกันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าแคปนะคะ แล้วก็โปรอีกโปรหนึ่งคือของบริษัท UNC นะคะ ก็คือ UNC Calcium Plus สองกระปุก แล้วก็คู่กับตัว UNC Pro Joint สองกระปุก คนที่มีปัญหา ข้อเข่าเสื่อมนะคะ เพิ่มมวลกระดูก มีปัญหาข้อเข่า นิ้วล็อก รูมาตอยนะคะ แล้วก็ต้องการเพิ่มมวลกระดูก เด็กก็สามารถทานได้เพิ่มความสูงได้นะคะ ผู้ใหญ่ที่มีปัญหาข้อเข่าก๊อบแก๊บต้องการเพิ่มน้ำในข้อด้วย เพราะบางคน นอกจากกระดูกพรุนกระดูกผุแล้วอะค่ะ พอหนีไม่พ้นอะเรื่องปัญหากระดูกนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเพิ่มในน้ำไขข้อด้วย แล้วก็สินค้าทุกตัวปลอดภัยผ่านอย.ไม่ได้ที่แจ้งตัวนี้ก็ได้รับรางวัลระดับโลกเลยนะคะ จัดโปรอยู่ที่เซตสองเดือน สามพัน บาทถ้วนนะคะ เวลาทานก็ให้ทานหลังอาหารเวลาที่ลูกค้าทานข้าวอย่างละหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็แถม UNC Beta จินคอดี้สองกล่อง หรือลูกค้าจะเลือกเป็นกระชายขาวสองกล่องก็ได้ เบนจัดโปรนี้ให้ในราคา สามพัน บาท แล้วก็สามารถเลือกรับตุ๊กตาไปได้เลยนะคะ
นะ ใช้สองปีแล้ว
อ่า ตัวหนึ่งก็เกือบเก้าร้อยบาท อันนี้ไม่ใช่บริษัทแถมนะ เบนแถมให้ส่วนตัวเฉพาะโปร
ปกติแล้วอ่ะ
วันเกิด
มีฝ้า
เบนทำย้อนหลังให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าชอบตุ๊กตาตัวไหนแคปแล้วเลือกได้ด้วยนะ สิ่งสำคัญด้วยอ่ะ
ก็ตื่นมา
หนึ่งหมู
หน้ามันใสขึ้นแต่ช่างแต่ง
สอง แพนด้า
หน้า
สาม อันนี้พิตตี้เคียว
เปล่า
นะคะ
ซึ่งอันเนี้ยช่วย
สี่ กระต่าย
จากเราแล้วก็ที่สำคัญ
อันนี้จะเป็นเครื่องของแอนดี้พาร์คที่มีขายในเซ็นทรัลน่ะ
เออ
นะคะ
ยั้งการเกิด
คือแค่ของแถมก็คุ้มแล้วอะแล้วอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของไอรอนแมนนะคะ ของมาเวลนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หก ลิง อันนี้ก็เป็นหุ่นมือเหมือนกัน ตัวละแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็หมี แปดร้อยเก้าสิบห้าบาท แล้วก็อันนี้เป็นในหนังการ์ตูนเรื่องสติทนะคะ แล้วก็อันนี้หมีลิคุมะ ทุกตัวลิขสิทธิ์แท้นะคะ แถมฟรีร่วมรายการนี้เฉพาะพิเศษ เฉพาะวันนี้แถมตุ๊กตานะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นอื่นอย่างเช่น Dr.JiLL หนึ่งขวดก็จัดโปรเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ สองขวด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท Dr.JiLL Anti Melasma นะคะ สามหลอดก็ยังจัดโปรโมชั่นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าต้องการกันแดด สามหลอด เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมีโปรที่เขาจัดโปรก็จะมีโปรกันแดดหนึ่งบวก eye cream หนึ่งแล้วก็บวก melasma หนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนกันนะคะ ก็อย่าพลาดโปรนี้เพราะเป็นทำพิเศษปีเดียวรอบเดียวนะคะ เนื่องจากจัดส่งฟรีด้วย โปร Dr.JiLL ก็ลดเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ตุ๊กตาฟรีแถมเป็นของสมนาคุณไปด้วยนะคะ แต่ว่าจะมีจำนวนจำกัดเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ